ในทุกเช้าของหลายคนวัย 50 ขึ้นไป เรามักตื่นมาพร้อมความเหนื่อยล้า บางคนมีบวมใต้ตามือเท้า รู้สึกแน่นเด้งเหมือนกดแล้วบุ๋มลงไป หลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาตามอายุ แต่จริงๆ แล้วร่างกายกำลังพยายามส่งสัญญาณบางอย่างให้เราฟัง อาการเหล่านี้มักเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆที่เราทำทุกวัน โดยเฉพาะแก้วแรกที่เราดื่มตอนท้องว่างในตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นกาแฟคำแฟนชาระเคลม ชาร้อนหวาน ที่น้ำผลไม้ที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพแต่เต็มไปด้วยน้ำตาล สิ่งเหล่านี้ทำให้ไตของเราต้องทำหนักตั้งแต่ยังไม่ทันได้ฟื้นตัวจากการพักผ่อนตอนกลางคืน เมื่อไตอ่อนล้าร่างกายก็เริ่มค้างน้ำความแปรปรวนและพลังงานลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัวเช้านี้ จึงกลายเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าที่สุดของวันคำถามสำคัญคือ หากแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มแก้วแรก ในตอนเช้าเราจะช่วยให้ไตแข็งแรงขึ้น และทำให้ทั้งวันของเราสดใสกว่านี้ได้ไหม ลุงสมชายอายุ 12 ปี อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเงียบๆ ทางภาคเหนือของประเทศไทย ชีวิตของลุงเรียบง่ายตื่นเช้าดูสวนและสวนไปไว้นี่ยังม่าน หลังบ้านแล้วนั่งพักบนระเบียงไม้ไม้ไผ่ที่คุ้นเคย สิ่งหนึ่งที่ลุงทำเป็นประจำทุกเช้านานกว่า 20 ปี คือการดื่มกาแฟดำแก้วเข้มสักแก้ว ลุงเชื่อว่ากาแฟช่วยให้ตื่นตัว และมีกำลังเริ่มต้นวันใหม่ จนกระทั่งไม่เคยคิดว่าจะมีวันที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือนกลับมา เพราะนิสัยนี้พฤติกรรมการดื่มกาแฟของลุงสมชายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลุงสมชายเริ่มสังเกตว่าตัวเองเหนื่อยง่ายกว่าปกติตื่นเช้ามาก็รู้สึกอ่อนล้า แม้ว่าจะนอนไปหลายชั่วโมงก็ตาม บางวันมีอาการบวมที่หลังเท้าและขาพอดลงก็เป็นรอยบวมอยู่นาน มือก็รู้สึกตึงๆ เหมือนมีน้ำขังอยู่ใต้ผิว แต่ลุงคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนวัยเกษียณ บางคืนต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ2ถึง3ครั้งทำให้นอนหลับไม่สนิทหลับไม่สนิทแต่ลุงก็ยังดื่มกาแฟเหมือนเดิม เชื่อว่ามันไม่ใช่สาเหตุอาการเตือนจากร่างกาย จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากทำสวนเสร็จ ลุงรู้สึกเวียนหัวและเหนื่อยจนต้องนั่งลงพักนานผิดปกติ ลูกสาวที่มาเยี่ยมจึงพาไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล จังหวัดผลตรวจทำให้ลุงตกใจไม่น้อย ค่าไตของลุงลดลงกว่ามาตรฐานมาก แพทย์จึงเริ่มสอบถามถึงพฤติกรรมประจำวัน โดยเฉพาะสิ่งที่ดื่มตอนเช้า เมื่อได้ยินว่าลุงดื่มกาแฟดำเข้ามามานานกว่า 20 ปี โดยดื่มทันที หลังตื่นนอนแพทย์ก็พยักหน้าเหมือนเข้าใจทุกอย่างทันที คำวินิจฉัยจากแพทย์หมอบอกว่า การดื่มกาแฟข้นตอนท้องว่างเป็นเวลาหลายปีทำให้ไตต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าร่างกายสูญเสียน้ำเร็ว ความดันแปรปรวน และไตต้องพยายามกรองของเสียมากเกินไปทุกวัน เมื่อสะสมเป็นเวลานานไตจึงเริ่มลาไหลอ่อนเพลียและทำงานได้ไม่เต็มที่ นั่นคือสาเหตุของอาการบวมเหนื่อยง่าย และการปัสสาวะบ่อยตอนคืน หมอยังเตือนว่าหากไม่ปรับพฤติกรรมไตอาจแย่ลง จนต้องรักษาอย่างจริงจัง ลุงสมชายจึงเริ่มค่ะทบทวนชีวิตประจำวันของตัวเองใหม่ทั้งหมด และเริ่มสงสัยว่าหากแค่เปลี่ยนเครื่องดื่มตอนเช้า จะสามารถช่วยให้ไตกลับมาแข็งแรงขึ้นได้หรือไม่ หลังจากวันที่ลุงสมชายได้รับผลตรวจจากโรงพยาบาลเขากลับมาบ้านความคิดมากเต็มหัวใจคืนนั้น ลุงนั่งอยู่บนสกีนั้นลุงนั่งอยู่บนชานไม้มองแสงไฟสลัวของหมู่บ้านเงียบเปียวแล้วเริ่มทบทวนว่าตนเองได้ทำอะไรกับร่างกายมา ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ลุงนึกถึงทุกเช้าที่ตัวเองรีบชงกาแฟดำดื่มรวดเดียวเพื่อให้ตื่นตัวทั้งที่ตอนนั้นท้องยังว่างเปล่า และยังไม่ดื่มน้ำสักแก้วเดียว การทบทวนพฤติกรรมของตัวเองคำเตือนของหมอยังคงดังก้องอยู่ในหัวหมอ บอกว่าคาเฟอีนเข้มข้นในกาแฟไม่ได้ส่งผลดีเสมอโดยเฉพาะเมื่อดื่มตอนตื่นใหม่ไม่คาเฟอีนจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นร่างกายขับน้ำออกมากว่าปกติทำให้เลือดข้นขึ้นและไตต้องทำงานหนักเกินไป ยิ่งถ้าเป็นกาแฟที่เพิ่มน้ำตาลหรือใช้กาแฟสำเร็จที่มีความหวานสูง มีความหวานสูงก็จะยิ่งทำให้ต้องกรองของเสียมากขึ้น จนเกิดภาวะล้าวเรื้อรังลุงเริ่มเข้าใจว่าทำไมช่วงหลายปีที่ผ่านมาตัวเองจึงมีอาการบวมเหนื่อยง่าย และต้องลุกเข้าห้องน้ำทุกคืน ผลของคาเฟอีนและเน้นในอัมตาต่อไตเมื่อลุงเริ่มมองย้อนกลับไปเหมือนจิ๊กซอว์ทุกชิ้น เริ่มต่อกันอย่างชัดเจน ลุงคิดว่าหากสิ่งที่ดูธรรมดาอย่างกาแฟหนึ่งแก้ว สามารถสร้างผลเสียสะสมได้ นานขนาดนี้ แสดงว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องลองเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แม้ลุงจะผูกพันกับกาแฟ แต่สุขภาพที่เหลืออยู่สำคัญกว่า ลุงจึงตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำง่ายของหมอ นั่นคือการปียนจากกาแฟตอนท้องว่างมาเป็นน้ำอุ่นผสมมะนาวครึ่งซีก ในตอนเช้าเริ่มทดลองเปลี่ยนเครื่องดื่มตอนเช้ารุ่งขึ้น ลุงตื่นเช้ากว่าปกติเดินเข้าครัว เช้าแล้วเอาต้มน้ำอุ่นเล็กน้อยจากนั้นบีบมะนาวลงไปครึ่งกลิ่นหอมสดชื่นลอยขึ้นมาทันที ลุงยกแก้วขึ้นจิบ อย่างระมัดระวังรสเปรี้ยวอ่อนผสานความอุ่นทำให้รู้สึกสบายท้องอย่างประหลาด มันแตกต่างจากความขมจัดของกาแฟที่ลุงคุ้นชินลุงรู้ดีว่านี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ช่วยให้ไตได้พักบ้าง เขาก็พร้อมจะลองต่อไปวันแรกผ่านไปอย่างช้าแยแต่ลุงเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นเล็กน้อย แม้ยังไม่เห็นผลชัดเจน แต่ใจของลุงเต็มไปด้วยความหวังใหม่ ว่าอาจจะมีทางช่วยให้สุขภาพของตัวเอง ดีขึ้นได้จริงๆหลังจากที่ลุงสมชายเริ่มเปลี่ยนมาเป็นการดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวทุกเช้า ผลลัพธ์ก็เริ่มปรากฏให้เห็นทีละเล็กทีละน้อย ในเวลาไม่กี่วันแรก สิ่งที่ลุงสังเกตได้ก่อนคืออาการบวมที่เท้าและหลังมือ เริ่มลดลงอย่างชัดเจน เดิมทีตอนเช้าต้องนั่งลูบขาเพราะความตึง ความหนัก แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเบากว่าเดิมมาก ผิวบริเวณหน้าและรอบดวงตาก็ดูสดใสขึ้น ไม่หมอหรือบวมเหมือนก่อนอาการลดลงเมื่อครบ1 สัปดาห์ ร่างกายของลุงเหมือนเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น ตอนกลางคืนที่ต้องคืนข้างลุกขึ้นเข้าน้ำ2ที่3ครั้ง2ที่3ครั้งก็ลดลงเหลือเพียงครั้งเดียว บางคืนต้องลุกเลยทำให้ได้นอนหลับสนิทมากขึ้น ความรู้สึกที่ตื่นมาพร้อมสีตะแสเกลงเคยซองเกินสิ่งที่ไม่เหนื่อยล้าเหมือนก่อนเป็นสิ่งที่ลุงไม่ได้สัมผัสมานานหลายปี อารมณ์นอนดีขึ้นพอผ่านไปประมาณ2 สัปดาห์ พลังงานและความกระปรี้กระเปร่ากลับมาเหมือนคนอายุน้อยลงหลายปี ตอนทำสวนลุงรู้สึกว่าร่างกายเบากว่าเดิม เดินขึ้นลงบันไดใบบ้านได้สบายไม่ต้องหยุดพักบ่อย เหมือนแต่ก่อนลูกสาวยังทักว่าลุงดูสดใสขึ้นสีหน้าดีขึ้น และดูมีความสุขเมื่อได้ทำงานที่ชอบลุงเอง ก็รู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้น ไม่หงุดหงิดง่ายเหมือ อ่อนตอนที่ร่างกายอ่อนล้าพลังชีวิต กลับมาหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ลุงมั่นใจมากขึ้นว่าตัวเองเดินมาถูกทาง คือสัญญาณว่าการทำงานของไตเริ่มดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาการบวมน้ำที่ลดลง การปัสสาวะที่กลับมาเป็นจังหวะปกติ หรือพลังงานในตอนเช้าที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ร่างกายเหมือนกลับมาทำงานได้เป็นระบบมากกว่าเดิม ลุงรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงไอ้เล็กๆอย่างการดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวเพียงแก้วเดียว ตอนเช้าไม่ได้รักษาไตทันที แต่ช่วยให้ไตได้พักฟื้นตัวและทำงานได้ดีขึ้น ในแบบที่ลุงเองก็ไม่คาดคิดทุกวัน ที่ลุงยกแก้วน้ำอุ่นมะนาวขึ้นดื่ม ลุงรู้สึกเหมือนกำลังมอบของขวัญให้ร่างกายตัวเอง การเปลี่ยนพฤติกรรมเพียงอย่างเดียวกลับสร้างผลลัพธ์ที่ดี ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้ลุงมาอุ่นใจมากขึ้นว่าความเปลี่ยนแปลงเล็กๆแต่สม่ำเสมอ สามารถพาชีวิตกลับมาสดใสได้อีกครั้ง จริงๆ สัญญาณว่าไตเริ่มแข็งแรงขึ้น ในช่วงเวลาที่ลุงสมชายเริ่มเห็นผลลัพธ์ดีขึ้น จากการเปลี่ยนเครื่องดื่มตอนเช้า เขาก็เริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์ดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวจึงช่วยร่างกายดีขึ้นได้มากขนาดนี้ และเพราะเหตุใด การดื่มกาแฟดำตอนท้องว่างเป็นเวลาหลายสิบปีจึงทำให้ไตของเขาอ่อนแรงลงเรื่อยๆจนถึงขั้นต้องได้รับคำเตือนจากคุณหมอวันหนึ่ง หลังการตรวจสุขภาพประจำเดือนคุณหมอ จึงนั่งอธิบายให้เขาฟังอย่างละเอียด เพื่อให้เขาเข้าใจว่าถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไร การทำงานของไตตอนเช้าช่วงเช้าตรู่เป็นเวลาที่ไตกำลังฟื้นฟูตัวเอง หลังจากทำงานหนักตลอดทั้งคืน เพื่อกรองของเสียในเลือดร่างกายอยู่ในภาวะค่อนข้างเปราะบาง เพราะยังไม่ได้รับอาหารหรือพลังงานใหม่ๆ การทำงานของระบบต่างๆจึงช้ากว่าปกติเล็กน้อย คุณหมออธิบายให้ลุงสมชายฟังว่าตอนที่ร่างกายยังว่างเปล่า แต่ต้องทำงานอย่างระมัดระวังมากขึ้น และหากได้รับสิ่งที่กระตุ้นเกินความจำเป็น ก็เหมือนถูกบังคับให้ทำงานหนักตั้งแต่ยังไม่พร้อมผลคาเฟอีน คาเฟอีนคุณหมอบอกว่าคาเฟอีนในกาแฟดำ มีฤทธิ์กระตุ้นไตและระบบประสาททำให้หัวเต้นเร็วขึ้น และเลือดไหลเวียนแรงขึ้น เมื่อท้องยังว่างคาเฟอีนจะทำให้ไตต้องกรองของเสีย และน้ำมากขึ้น ส่งผลให้ลุงสมชายปัสสาวะบ่อยเหนื่อยเงยง่าย และรู้สึกมึนศีรษะเป็นครั้งคราว สิ่งนี้ยังเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงมีอาการบวมที่เท้า ทาฟักเท้าและมือ เพราะร่างกายพยายามกักเก็บน้ำไว้เพื่อรักษาสมดุลภายผลของน้ำตาล แม้ลุงสมชายจะดื่มกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล แต่คุณหมอก็เล่าให้ฟังว่าหลายคนที่ดื่มกาแฟหวานจานจัดยิ่งเสี่ยงกว่าเดิมน้ำตาลสูง ทำให้ระดับอินซูลินแกง และสร้างภาระให้กายสร้างภาระไต ต้องทำงานหนักขึ้นสูงแรงขันเพื่อขับส่วนเกินออกจากร่างกายเมื่อเราดื่มตอนเช้า ซึ่งเป็นเวลาที่ร่างแข็งตายจึงรับภาระหนักเกินไป และระยะยาวอาจจะทำให้เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ ผลของกรดสูงในเครื่องดื่ม นอกจากคาเฟอีนและน้ำตาล แล้วกาแฟยังเป็นเครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดค่อนข้างสูง เมื่อดื่มตอนท้องว่างกรดจะแก่กระตุ้นกระเพาะอาหารและทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักขึ้น พร้อมกับส่งผลต่อไต เพราะต้องคอยควบคุมสมดุลกรดด่างในร่างกาย การดื่มแบบนี้เป็นประจำหลายสิบปี จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไตของลุงสมชายอ่อนแรงลงเรื่อย อย่างที่เขาไม่รู้ตัว เมื่อฟังคำอธิบายทั้งหมด ลุงสมชายก็เข้าใจทันทีว่าทำไมการดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวตอนเช้า จึงช่วยให้ร่างกายค่อยฟื้นกลับมา เพราะมันอ่อนโยนต่อไตช่วยกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานเบา และช่วยให้ร่างกายตื่นตัว อย่างเป็นธรรมชาติไม่เร่งรัดจนเกินไปแก เขายิ่งมั่นใจว่าการดูแลไตไม่ใช่เรื่องยาก แต่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กและอย่างเครื่องดื่มแก้วแรกของวันเท่านั้นเอง หลังจากที่ลุงสมชายเริ่มเข้าใจแล้วว่า การดื่มกาแฟดำตอนท้องว่างเป็นเวลานานหลายปี เธอทำให้ไตของเขาอ่อนแรงลงอย่างไร เขาก็เริ่มเปิดใจมองหาเครื่องดื่มอื่น ๆ ที่อ่อนโยนต่อร่างกายมากกว่าเช้าวันหนึ่ง เขานั่งมองทิวเขาและสายหมอกจางๆหน้าเรือนไม้ของตัวเอง พลางคิดถึงสิ่งที่คุณหมอเคยบอกว่า แก้วแรกของวันคือสิ่งที่กำหนดสภาพของร่างกายไปทั้งวัน คำพูดนั้นติดอยู่ในใจของเขาอย่างลึกซึ้ง ทำให้เขาอยากค้นหาทางเลือกที่ดีกว่า ซึ่งไม่เพียงช่วยฟื้นฟูไตแต่ยังให้ความ รู้สึกสดชื่นเหมาะกับวัยของเขามากขึ้น และนี่คือ 7 เครื่องดื่มตอนเช้าที่อ่อนโยนต่อไต ซึ่งลุงสมชายค่อยๆทดลองทีละชนิด จนค้นพบความเปลี่ยนแปลงดีๆ ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน น้ำอุ่นผสมมะนาว นี่คือเครื่องดื่มที่ลุงสมชายเริ่มต้นเป็นแก้วแรก หลังเลิกกาแฟดำมะนาวสดครึ่งซีก บีบลงในน้ำอุ่นผสมเกลือ ฮิมาลายันเล็กน้อยเพิ่มเกลือแร่ธรรมชาติทำให้ร่างกายตื่นอย่างอ่อนโยน น้ำอุ่นช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารในขณะที่วิตามินซีจากมะนาวช่วยให้ไหลเวียนเลือดดีขึ้น ไตไม่ต้องงานหนักเพราะความเป็นกรดต่ำ และไม่มีคาเฟอีนหลังดื่มเพียง1สัปดาห์ ลุงสมชายรู้สึกว่าท้องเบาไม่อืด และอาการบวมน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัด ชาติออกแดน อันลุงสมชายไม่เคยรู้มาก่อนว่าดอกแดนดีไลออนซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเพียงวัชพืชทั่วไปกลับมีสรรพคุณช่วยขับของเสียอย่างอ่อนโยน คุณหมอแนะนำว่าดื่มสัปดาห์ละ3-4ครั้ง แช่ไว้ให้ไตทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ ชานี้ไม่มีกาเฟอีนกลิ่นหอมเบา และช่วยลดการคั่งของน้ำในร่างกายทำให้ลุงสมชายรู้สึกสบายตัว โดยเฉพาะวันไหนที่ขาเคยบวมจากการเดินหรือยืนนาน เขารู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังดื่มน้ำขึ้นฉ่ายสด ตอนแรกเขารู้สึกแปลกกับความคิดเรื่องดื่มน้ำขึ้นฉ่ายสด เพราะกลิ่นของขึ้นฉ่ายค่อนข้างแรง แต่พอลองดื่มดูเขากลับพบว่ารสชาติสดชื่นกว่าที่คิดน้ำขึ้นฉ่าย มีแร่ธาตุสูงและช่วยลดการอักเสบช่วยให้ไตทำงานได้สมดุลขึ้น เขาดื่มเพียงครึ่งแก้วตอนเช้าเป็นครั้งครั้งคราว โดยเฉพาะวันที่รู้สึกตัวบวมหรือมีอาการอ่อนเพลียน้ำขึ้นฉ่ายช่วยให้เขารู้สึกโล่ง เหมือนได้รีเซ็ตร่างกายใหม่ชากระเจี๊ยบแดง ชากระเจี๊ยบเป็นของคุ้นเคยสำหรับคนไทยมานาน รสเปรี้ยว อ่อนในทำให้สดชื่นทันที หลังดื่มที่สำคัญคือช่วยลดความดันและขับปัสสาวะอย่างอ่อนโยน ซึ่งดีต่อคนที่มีอาการบวมและไตทำงานเช้า ลุงสมชายมักดื่มแบบร้อนไม่ใส่น้ำตาลเพื่อหลีกเลี่ยงภาระต่อไต เขาบอกว่าในวันที่อากาศร้อนมากชาแก้วนี้ช่วยให้เขารู้สึกสดชื่นเหมือนได้เติมพลังใหม่ ชาเขียวผสมขิงสด เช้าวันไหนที่อากาศเย็นลุงสมชายชอบดื่มชาเขียวร้อนผสมขิงฝานบางหมากลิ่นหอม ของขิงช่วยให้ร่างกายอุ่นขึ้น ช่วยระบบไหลเวียนเลือดและลดความเมื่อยล้า ขณะที่ ชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดภาระการทำงานของไต แต่เขามักเลือกแบบคาเฟอีนน้อยเพื่อไม่ให้หัวใจเต้นเร็วเกินไป ชานี้ช่วยให้เขารู้สึกตื่นตัวอย่างอ่อนโยนโดยไม่กระตุ้นร่างกายแรงเหมือนกาแฟดำ เช้าผักชีฟังผักเชียงห่ออือพาสลีมีสรรพคุณโดดเด่นในการช่วยลดการค้างของน้ำและทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น หลายคนอาจไม่คุ้นกับการนำมาทำเป็นชา แต่ลุงสมชายต้มใบพาสลีสดกับน้ำร้อนแล้วดื่มอุ่นๆรสชาติอ่อน ดื่มง่ายและช่วยให้อาการบวมน้ำลดลงในวันที่ร่างกายรู้สึกอืดหรืออ่อนแรง ตอนไม่ต้องทำงานหนักเพราะไม่มีคาเฟอีนและไม่เพิ่มความเป็นกรดในร่างกายชา ตะแม้หรือชาใบตะไคร้และสมุนไพรพื้นบ้านอื่นๆในชุมชนบนภูเขาเหนือที่ลุงสมชายอาศัยอยู่ ที่ลุงสมชายอาศัยอยู่ นิยมดื่มชาตะแมมา ตั้งแต่สมัยปู่ย่าชานี้ มีกลิ่นหอมเฉพาะช่วยให้ลมหายใจโล่งและช่วยขับของเสียในกระแสเลือดอย่างอ่อนโยน หากหาตะแมไม่ได้ก็สามารถใช้ใบตะไคร้หรือสมุนไพรพื้นบ้านอื่นๆเช่นใบเตยใบมะกรูดหรือรากหญ้าคาซึ่งล้วนให้ผลดีแค่หลายกันคือไม่ทำให้ไตเหนื่อยและช่วยให้ร่างกายตื่นอย่างช้าแบบธรรมชาติ เมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางที่ลุงสมชายได้ลองปรับเปลี่ยนเครื่องดื่มในตอนเช้า หลายคนอาจเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กเด้ แต่สำหรับร่างกายของคนวัย 50 ขึ้นไปแล้ว ความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเช่นนี้กลับสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด สิ่งสำคัญไม่ใช่การดื่มหลายแก่อย่างพร้อมกัน แต่คือการเลือกเครื่องดื่มที่เหมาะกับคุณเพียงหนึ่งชนิดแล้วคอยให้ทำให้เป็นนิสัยในทุกเช้า ไม่ว่าจะเป็น น้ำอุ่นผสมมะนาว ชาติออกแดนดีไลอัน หรือแม้แต่ชาตะไคร้พื้นบ้านทุกแก้ว ล้วนมีพลังที่ให้จะช่วยให้ตั้งงานเบาลง และช่วยให้ทั้งวันของเรารู้สึกสดใสขึ้น การสร้างนิสัยสุขภาพดีทุกเช้า ไม่จำเป็นต้องทำทันที หรือทำอย่างเคร่งครัดอาจเพียงเริ่มจากก้าวเล็กๆเหมือนที่ลุงสมชายทำปรับทีละน้อยฟังร่างกายของตัวเองแล้วคุณจะพบว่า ความเหนื่อยล้าอาการบวมหรือการนอนหลับที่สนิทนั้นค่อยดีขึ้นค่อยดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาอะไรเลย เพราะร่างกายของเราเมื่อได้รับสิ่งที่อ่อนโยนและเหมาะสมก็สามารถฟื้นตัวได้เองตามธรรมชาติ หากเรื่องราวและข้อมูลในวันนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าละลืมเชิญชวนแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเคล็ดลับง่ายๆที่ ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นทุกวัน เช่นเดียวกับที่ลุงสมชายได้เริ่มต้นดูแลตัวเอง ตั้งแต่แก้วแรกของวัน